หนุ่มศรรามออกมาเปิดใจหลังอดีตภรรยายื่นฟ้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัว ว่าถูกกีดกันไม่ให้พบลูกสาว หนุ่มเผยว่าพอเห็นหมายศาลมาที่บ้าน ผมรู้เลยว่าต้องสู้ เพราะสิ่งที่ถูกกล่าวหามันไม่เป็นความจริง ถ้าคุณติ๊กฟ้องผมว่ากีดกันลูก คุณติ๊กก็ต้องขอให้ผมเอาลูกมาพบ ไม่ใช่มาขออำนาจปกครอง เราทำบันทึกหลังใบหย่าไว้ ว่าหน้าที่การดูแลลูกอยู่ในอำนาจของผมแต่เพียงผู้เดียว ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเลี้ยงดู ค่าการศึกษาเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกอย่างอยู่ในหน้าที่ผมคนเดียว คุณติ๊กมีหน้าที่มาพบลูก โดยไม่ต้องยุ่งค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว แต่กลับมาขอศาลในข้อที่ไม่ได้เกี่ยวกับการกีดกัน ซึ่งผมไม่ให้ แล้วผมก็พร้อมจะต่อสู้ และผมไม่เคยกีดกันที่จะให้พบลูก แต่คุณติ๊กกลับเอาเวลาไปทำคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์ เพื่อทำให้สังคมเข้าใจว่าผมไปทำลายจิตใจเขา กีดกันไม่ให้พบลูก